สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มี่นะคะ จะชวนเพื่อนๆมาทำอ๋อผัดดอกชมจันทร์ ข้าวโพดอ่อนกุ้งสดกันค่ะ ก็ วัตถุดิบของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ดอกชมจันทร์นะคะ ดอกชมจันทร์ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเอาตูด อ๋อเขาเรียกว่าอะไรอะคั่วดอกชมจันทร์ออกก่อนนะคะ มันก็จะมีเกสรอะไรอย่างเงี้ยออกนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดอ่อนนิดหน่อยค่ะ ไม่เยอะนะคะ เพื่อแบบว่าเอ่อ เพิ่มรสเพิ่มกลิ่น แม่มี่ชอบข้าวโพดอ่อนค่ะ ก็เลยเอามาใส่ด้วยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นกุ้งนะคะ กุ้งสด พอดีกุ้งเหลือๆจากการไปตกปลานั่นแหละค่ะ ตกปลาแล้วก็แม่มี่ก็เลย เออ เอามาผัดดอกชมจันทร์ดีกว่า จากนั้นนะคะก็จะเป็นเอ่อ กระกระเทียมนะคะ กระเทียมห้ากลีบทุบแล้วก็สับให้เรียบร้อยนะคะ วัตถุดิบเรามีไม่เยอะค่ะ เพราะว่าดอกชมจันทร์เดี๋ยวมันจะหดนะคะ เหลือนิดเดียวค่ะ แล้วก็มีน้ำออกมาด้วยนะคะ ทั้งกุ้งทั้งดอกชมจันทร์นะคะ แล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลก็หนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อตัดรสนะคะ แทนผงชูรสนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชาค่ะ วัตถุดิบเรามีเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะทำไปชิมไปนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนชอบเค็มก็เพิ่มได้นะคะ เพิ่มตรงที่น้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่ชอบเค็มชอบรสอ่อนๆ ก็จะราวๆประมาณนี้ค่ะ เครื่องปรุงค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าเออรสได้ดูมันเค็มไปนิดเดียว เราก็เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบเรามีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนออการผัดดอกชมจันทร์นะคะ ดอกชมจันทร์ผัด กุ้งข้าวโพดอ่อนนะคะ อันดับแรกแม่มี่จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ประมาณสองช้อน โต๊ะนะคะ แค่นี้ก็คงพอแล้วเนาะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะไปมันก็จะมันนะคะ มันก็จะไม่ได้เป็นอาหารแบบว่าคลีนๆสักเท่าไหร่ นะคะ จากนั้นนะคะ แม่มี่ก็จะใส่ กระเทียมลงไปผัดก่อนนะคะ เราจะผัดกระเทียมให้หอมค่ะ จากนั้นนะคะ กุ้งเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่เราก็เลยใส่ลงไปก่อนนะคะ เราใส่กุ้ง พอให้ได้น้ำมันดูแดงๆนิดนึง จากนั้นเราก็ใส่ทั้งดอกชมจันทร์แล้วก็ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ นะคะ ดอกชมจันทร์ผัดแป๊บเดียวก็สุกนะคะ ข้าวโพดก็เหมือนกันนะคะ มันจะสุกพร้อมๆกับกุ้งพอดีค่ะ นี่นะคะ ให้เข้าได้น้ำมันสักนิดนึง ดูกระทะจะเล็กไปเลย แต่ดอกชมจันทร์เดี๋ยวก็หดตัวนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเครื่องปรุงที่เหลือแม่มี่จะใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสฝาเขียว เอ้ยไม่ใช่ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสฝาเขียว หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลไปด้วยเลยหนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะ เราอันนี้เราผัดรอให้กุ้งสุกนะคะ ไม่ใช่ เอ่อผัดรอให้ดอกชมจันทร์นะคะ ดอกชมจันทร์แป๊บเดียวก็สุก แต่เนื้อกุ้งเราก็จะไม่ให้สุกมากนะคะ เสียดายค่ะ เสียดายความเด้งดึงเด้งดึงและความสดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แม่มี่จะขอเอ่อเติมน้ำ ลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะ ให้มันมีน้ำขลุกขลิกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ชิมรสนิดนึงค่ะ กุ้งเราได้ที่แล้วนะคะ กุ้งเราแบบเด้งๆนะคะ โอเค รสนี้ได้แล้วนะคะ แม่มี่จะปิดแก๊สเลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นนิดหน่อย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกชมจันทร์ผัดกุ้งข้าวโพดอ่อนของแม่มี่นะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ วันนี้อาหารไม่เผ็ดนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ รสชาติก็กลมกล่อมนะคะ ไม่อ๋อไม่เค็มไม่หวานนะคะ ก็พอประมาณนิดๆนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ